ความสนใจ
ครับบอกพี่บอกน้อง บังไฟตีเส้นคือตีเส้นขึ้นแต่การว่างหางนี่บ่ค่อยนิ่งเท่าท่านเด้อใช้หัวโยกพี่เบิ้งพี่เบิ้งนะครับนะเบิ่งกันไปนะครับ พอท่านเดียว นะ เปิดหมวดได้บอเท่านั้นนะครับนี่คือคำถาม นะ สองร้อยห้าสิบ ในปลาขาวที่ท่าน อ่า นี่ละที่ผมบอกว่านี่เวิร์นนี่เวิร์นนี่มันเป็นแบบนี้นะครับ
เอาละครับนี่คือบนฐานนะครับ
โอ้
นี่คือค่ายของสิงห์สองเมืองแหละครับนะ
ขอบคุณ ไส้กรอกอร่อย
มาลุ้นมาเบิงนำกันนะครับ เขามาจุด
ไส้กรอกนาทาน
ทำการในมือนี้นะครับสนามบันสร้างแป้นนะยี่สิบห้า
อาลักกี้ขึ้นมา
กับเราเป็นบันแดนะครับซึ่ง
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ประเทศเป็นน้อยนะครับเตรียมต่อจากเฮน้องนะครับ สิงห์สองเมือง มาแล้วนะครับสิงห์สองเมืองอยู่ฐานที่สองเด้อ เอาคุยกับพี่น้องนะครับ พี่น้องสั่งเลย กองจุนพูนจะตัวไปหาวาเรา แรงมากอะหิวกะทุดุนเดอร์ใส่กรอบกัน ซอยจุก็ยังเหลืออ่ะเอาทุกกองเลยนะครับเชิญ สิงห์สองเมืองนะครับ การตลาดนะครับกระชับเขานะครับกระชับเขาเร็ว
รอเลขกำกับนะครับรอเลขกำกับของค่ายสิงห์สองเมืองสักแป๊บนะครับสักครู่นะครับ
แจ้งข้างพ่อแดงได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้ว สิงห์สองเมือง
ขออนุญาต เสือ จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลูกป้า การเดินทางดีมากๆถึงสองเมือง
แต่ว่า ติดจักหน่อยอยู่เด้นะครับ
ครับผม
ไปน้ำ มา ถูกใจ สุดยอดเลยนะครับ การเดินทางถือว่าได้สูงมากๆ
สุดยอดมากๆครับสุดยอดมากๆสิงห์สองเมืองเกิดอีกยังขึ้น
น้องเหนียว
เกิดอีกยังขึ้น
บอกฟังครับบอกฟังก็ดีนะครับหมุนรอบจักรนะครับ
หาง หาง
ยังเหนียว
หางพับ
คือบ่ขาดออกอะมันจะสิได้หลาย
หางยังบ่ขาดนะหางพับแต่ยังบ่ขาดนะครับ
ต้องขาดเด้อ วันสุดท้ายคือค้อนหางครับ
เอาทีมงานยังรุ่นอยู่คือเก่านะครับถ้าหางขาดออกก็จับเล้าคือเก่า
ตอนนี้บอกพี่บอกน้องมาเจอนะเจ็บนะครับ
โอ้ยมันบ่ทันขาดนะครับมันบ่ทันขาด
ขาดเขาบ่ขาดนะครับ
หางพับเข่าแต่บ่ขาด
เสียบเจ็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 บ
ได้นะครับ
โอ้ย
นี่
เสียบเจ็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 บขวาง โอ้ยเบิดข้าโค้ง
โอ
พอใจแดงเอง
ขาดแล้วขาดแล้ว
เออ
ขาดออกแล้วครับ
เอา
รุ่นกันละบาน
เร็วเร็วของเขาบ้าน
เร็วเข้าเต้า
โอ้ยมาสั่งว่าเถอะเนาะ
อาอะไรแซงกันเราแซงหาง
ยังนี่เลยท่านไหน
ให้ให้ผมสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้สองร้อยหานะครับ
เอาสองร้อยห้า
กลับไปกุมควันโค้งกัน
วีผ่านไป
โอ้ย
รุ่นก่อน
ขาดไปที่แรก
ขามันเบาได้ก็น่าจะ
หลอนเลยนะครับแซงกันลงมา
แต่มันบอนิ่งดีล่ะ โอ้ทีมงานกับรุ่นอยู่นี่นะครับ
กับพี่น้องแม่งมันเนี่ยนะครับบอกไม่หางขาดออกแล้วมันบกจริงเด้อ มันถลาลงเลยนะครับ
โอ้ยน่าเสียดายมากๆนะครับ
สองร้อยสามสิบพันไป
สองร้อยสามสิบผ่านไป
ยาน
โอ้ยเสียดายลำโตเพิ่น
โอ้ยเล่างานกันเลย
สิงห์สองเมืองนะครับ
ทำกันพอมันคู่กันเลยครับ
แต่น่าติดตามครับแต่น่าติดตามนะครับใครนี่นะครับบอกไว้เลยน่าติดตามมากๆนะ
ใช่
ลำโตบ่ธรรมดานะ
จังหวะนี้ หล่อนเลยนะ
เพียงแค่ว่าบางนี้มันอาจจะบ่หมานแค่นั้นเองนะครับนะให้กำลังใจชอบ
โอ้
ให้กำลังใจซอยทีมงานนะครับ สู่ต่อไปในบางมาบางไม่บางนาเด้อนะครับ
บักล่า
เอารอเวลาจริงเวลาสุดท้ายครับ
บักล่าอิ่มปันบ้องหอหลาม นี่ทางนี้ตามที่จริงเลยมูเขาเห็นกันดูๆเนี่ยมันต้องลงแบบนี้นะครับ
เจ็ดสิบแล้วท่าน
เออ
สองร้อยเจ็ดสิบ เอารุ่นเกิบรุ่นเกิบรุ่นเกิบ
เดินท่านเดินเลขเลขเลขไหนล่ะเกิดแปดสิบแล้วท่าน
รุ่นเกิบนะครับนี่คือองศา
ครับมือกันไปครับมือกันไปยังมาทันดวนนะครับ
นี่ นี่นี่นะครับเอา
อ่า
รุ่นเกิบรุ่นเกิบ
จับลูกกันรุ่นกันเลย
ไปน้ำลมเลยไปน้ำลมเลยนะครับเรานะครับ
ดวนเลยครับเก้าสิบเข้าไป
เกิดแล้วล่ะเกิด
อ้าว บ่แพ้ดอก
โอ้ ย
บ่แพ้บ่แพ้ไปน้ำลมแล้วคุณ
สามร้อยผ่านไป
เอ้ยสามร้อยพันไป
จับมือกันไปท่านมือกันไป
นี่องศาบอกไฟ
พอท่านเดี๋ยวมานะครับ อืม สิบผ่านไป
สิบผ่านไปบ่แพ้ครับ
เออ
บังไฟนี่บ่แพ้แน่นอน บ่แพ้แน่นอน
พอยังแดดมือเห็นเต็มที่ ยี่สิบผ่านไปบ่แพ้นะครับ
อ่าบ่แพ้นะครับบ่แพ้นะครับ
เอา
นี่นะครับ
ครับผม
บังไฟ พลิกไปพลิกมานะครับโอ้
ทำเวลาครับ
บ่แพ้นะครับ
ตามลงมา
สุดยอดครับสุดยอด
ตึง
สามร้อยสามสิบครับผม
สามร้อยสามสิบนะครับโอโม่นะครับโอโม่นะครับสู่เต็มที่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแค่ว่าบั้งไฟมันโมหมานกันนั่นเองนะครับ
มันขึ้นสูง
เอาไงเราลุ่นครับเอาสู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมถือว่ามันหมานแห้งแล้วล่ะมันบ่แพ้เนาะ
มา
ครับผม
ครับ
ลำโตนี่สุดยอดแห้ง
มันมีบาดแผล
พ่อใหญ่เรา
กิ้ว
โอ้
ทำนั้นบ่มี
เอาหนาติดตามนะครับหนาติดตามนะครับสำหรับค่ายของสิงห์สองเมืองนะครับ
แหน้ำยานมันแรง
มีน้ำตานะครับทีมงานช่างนะครับรุ่นแบบ
ด้านเดียวสองศูนย์ก็ได้นะครับ
ยางคักนะครับ รุ่นแห้งนะครับ พ่อใหญ่เราล้างน้ำตานะครับ
ครับ
สุดยอดแล้วพ่อ
ครับ
นี่คือน้ำตาของสร้างบั้งไฟนะครับพี่น้องนี่คือ
เพศ
การล้างน้ำตาของสร้างบั้งไฟนะครับ
ของ เทศหน่อยนะครับเทศหน่อยเด้อ เทศหน่อยยางมากผู้ใดปัจเจกท่านหนูก็ไผ่ยางว่าสิ
เรารุ่นแห้งเนาะ ใจเสียขาด
เทศน้อยมาข้างหลังนี่ยื่นมาหาตลอดเลย มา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 
เอาเจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่หนาติดตามมากๆนะครับนี่คือหนึ่งในออเดอร์ของพ่อแดนะ สิงห์สองเมือง
ไปแล้ว
มาแล้วครับสราชวงศ์ โอ้ ขออนุญาต ถามซื้อ
ชื่อฟองค่ะ
น้องฟรองนะครับเหลี่ยมตัวนี้ เนื้อดีพิมพ์นิยมก็ว่าได้นะครับขับเดี๋ยวเป็นพระนะ สุดยอดมากๆครับ น่ารักนะครับ
วันนี้ฮะก็สนใจนั่งรถไฟครับที่เป็นที่ตัวมีไง ที่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บ่ใหญ่ครับตัวพอดีครับสำหรับต่อ
ดูกันไปก่อน
เอาดูกันดูกัน
ครับ
นะนี่คือ มือต่อ
หางดี
ของสราชวงศ์นะครับ
เบื้องต้น
ตอนนี้กำลังติดตั้งบั้งไฟอยู่บนฐานนะครับสราชวงศ์นะครับ
จะเป็นไฟเผา ดัง ดังไหม
มันมาแล้วเบิ้งเสือที่ โอ้โหมาแจม มาแจม ไฟบริจูแต่ว่าเสือมานะครับ
ลอยห้าสิบผ่านไป
โอ้ย
ครับผม
อย่าเด้อ เอฟ ซี เขาเสียหายคอเด้อ
ครับพี่น้องนะครับ
เอฟซีสอราชวงศ์อย่าหายเด้อนะครับน้องเว่าเล่นซื่อ
เบื้องเบื้องต้นนี่เบื้องเลขสามร้อย อ่าเบื้องเลขสามร้อยสิบวินะครับ
ๆอันนี้คือไข่
เบื้องต้นเด้อ
มีสัตว์หางนะครับสอราชวงศ์นะจากบ้านหัวเมืองนะครับ ช่วงนี้ฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมนะครับฮอตเหลือเกินนะครับ
สิบยี่สิบ
มือต่อนั่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เนียนแล้วก็
เบิ่งกันไป
เนื้อดีพิมพ์นิยมมากๆนะ
ตอนนี้ กับลอนแม่งามงอ
หนาๆนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่า
ไอ้เหมือน ป้ายเส้นผมแต่ว่า
เข่าดำนี่มันเข่าหลังหรือเข่าหน้ามันสิออกย่ามใดนะครับ
ป้ายต่อพุ่นละพุ่นป้ายต่อพุ่นละเออไล่มาแต่ป้ายเส้น
ที่เข่าบ่ บ่เข่า บ่เข่า
ลงมาหอดพูนละ
เข่าบ่ถึง
สนนองเพิ่นพุ่นละ
กำลังได้เจ็ดสิบ
โอ้ยหมดสุหมองสุบอลพุ่นละ พุ่นอ้อมมาข้างหลังอีกโค้งลงมาพี่ จะเป็นงามครับ
ตอนนี้ได้แปดสิบ
ยี่ห้อสราชวงศ์บ่ต้องห่วงนะครับมีแต่ต่องามๆอยู่แล้ว
ฟันพวก คะแนนนะครับ
เอาล้อเหล็กกำกับนะครับล้อเหล็กกำกับของทีมงานสราชวงศ์ในมือนี้นะครับว่าจะออกเลขใดนะครับ เนื่องจากว่าเจ้ามาจากเมื่อวานนะครับ มาสู่ใหม่ในมือนี้นะครับขอให้ทีมงานมันๆนะขาวจั่ว ต่อนะต่อ
อ่าจักไผเป็นไผละมันไงมันนักละดัน
เลขกำกับเลขกำกับ ห้าสิบ สิบวินะครับ
ฮะ ประธาน ลุกไปทำงาน ห้าสิบสิบวิ
กับตัวเลขพี่น้องได้ยินตัวเลขพี่น้องรับทราบ กับทางทีมงานพี่เลี้ยง
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยสิบวิ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
นะครับ
ลูกหลานทีมงาน ต้องอ่ะขออนุญาตละ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป ไปลูกมา ลุ้นกันเบิ่งกัน เนื่องจากตัวเลขศูนย์ ตัวเลขสูง ห้าสิบ
นั่น
สิบเรียบร้อย
แต่ว่าตอนนี้มันได้
ที่สุดกับเวลาท่าน
สามร้อยยี่สิบคะแนน
ครับผม
สามร้อยยี่สิบผ่านไปสราชวงศ์ครับ
มันมันนะ
เอาหลุดกันไปก่อนนะ
ฟันมาเบิ่งตัวนึง ให้ผมฟัน เบิ่ง ครับผมเบิ่งไปครับเบิ่งไป หกสิบผ่านไป
สามร้อยหกสิบผ่านไป
ตัดสินกันมาได้แต่พี่น้องที่เก็บตรงกันนะเบิ่งกันเด้อครับเบิ่งกันนะครับ
ทีมงานก็ยังลุ้นยังเชียร์ยังรออยู่นะครับสำหรับทีมงานของสราชวงศ์สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
แปดสิบผ่านไป
แปดสิบผ่านไป เจ้าอีกแล้ว
ตามลงมา กับเราเส้นไม่เดียว
เอา
ออกเลข
เลขสุดท้ายนะครับสุดยอดมากๆแล้วล่ะ
ออกเลข
ผู้ใดบ่มีสถิติเจ้าได้หลายป่ะเนี่ย
แปดสิบห้า
สามร้อยแปดสิบห้า
ครับผม
โอโม่แฟบครับเอาสูงไหมได้บ้างนานนะครับสำหรับสราชวงศ์
สะอาด
สุดยอดมากๆแล้วละเมื่อนี้ เจ้าในเลขที่ว่าสูงนะครับสามร้อยแปดสิบแปดนะครับ
เรียบร้อย
ให้ทีมให้กำลังใจทีมงานสู่ต่อไปนะครับสราชวงศ์
นะครับ
หมานครับมัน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 
ร้อยแปดสิบ
สบายมากสบายมากเทพแซม
ประมาณสามบ้านนะครับจากลงมา
สุดยอดมากๆน้องแซมครับผม
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้ง ตาเสร็จสำเรียบร้อย เอา เบิ่งกัน ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป
มันมานะ โอ้
ไป
ยแน่นอนของเขาเด้อ
ทำการเดินทางถือว่าดีมาก การเดินทางถือว่าดีมาก
ยกให้เป็น
รุ่น
มือน้ำมือน้ำมือน้ำเทวดาไปเลยล่ะ เทพแซม
ไม่ล่มหรอกสบายใจเลยนะครับจะล่มลาง
โอ้
กำลัง สามสิบห้า
สูตรเก่า
กำลังในสี่สิบ
จะเบิ่งเบิ่งระบบคอก่อนนะครับ
เรื่อย
เบิ่งระบบคอก่อน
สี่สิบห้า
คอก่อน
เริ่มเบียดเบรกเรียบร้อย
อ่า
ขึ้นไปอีกมันก็ได้เออนี่ละมองมันได้เปรียบนี่นี่นี่มองมีพี่น้องเบิ้งนะครับ มองมันขึ้นไปใหม่นะครับ
อ่าตากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับระบบคอของน้องปกป้อง
ต้องแบบนี้
สี่ร้อยนะคือเป้า
เป้าหมาย
โอ้โห ใบหวย
เป็นบังไฟ
ใบหวย
เผาท่วมนะครับประวัติเป็นหัวบอลเป็นไทย แหงเผาแหงเบา
อ๋อ
ใช่หัวเป็นโต้
รุ่น
อนาคตข้างหน้าจะต้องนิ่งเบา ตอนนี้ก็ยังใช้หัวเป็นประโยชน์ตลอด เนื่องจากระบบควันระบบการเผา ตับยัง เผาหลาย
เอาหลุดกันไปก่อนนะครับหลุดกันไปก่อนสำหรับน้องปกป้อง
เบิ่งกันไป
เบารุนแรงว่าท่านเบารุนแรงนะครับนี่คือการลุ้น
โอ้ยเป็นการตั้งเป็นไหนอยู่ล่ะ
การรอเวลาของทีมงานของน้องปกป้องนะครับ
หมอแก้นบอกว่า
น้องปกป้องบายต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ละรัฐ แต่ละรัฐ เอาฝังตัวลงมาฝากขาวแจงพี่น้องเบิ้งสเก็ตด้าน
นอน
ขวามือเขามานะครับ
เอาครับรุ่นนะครับ เวลาเวลานั่นตอนนี้นั่น
แน่นอนของเขา อึ้งไทยเปลี่ยนครับ
สามร้อยเจ็ดสิบพันแล้วนะครับ
เปลี่ยนแน่นอนครับอึ้งไทยนี่เปลี่ยนแน่นอนตามเปลี่ยนครับพูดแบบชัด
มองไปที่อึ่งไข่แล้วตอนนี้
ๆได้ว่าได้กับเจ้า
นะครับ มองข้ามราคานะมองข้ามราคา
งามจอนหัวตายที่หมายลงโคง
มาแล้ ว
เปล่า โอ้รักแต่ ตัวนี้มันหมอแก้
อัน ป้าแววครับเมื่อได้เลยเด้อ อึ่งใครเอา เลขสามสิบสามเนี่ยเมื่อได้แล้ว
นี่คือการรุ่น เวลาของ
สี่ร้อยยี่สิบพันบาท
น้องปกป้อง สี่ร้อยยี่สิบ ผ่านไป
โอ้ยก็จะเป็นครับ จำกันกับพระเจเดชเป่าอึ่งใครนั่นล่ะ
สามสิบพันบาท
สี่ร้อยสามสิบ ผ่านไปโอ้โหไม่ธรรมดานะ
แน่นอน
โอ้โหรุ่นเซเล็กเก่าเลยเลขเมื่อวานเลยเนี่ย
สี่สิบพันบาท
สี่สิบผ่านไป
โอ้ขาดสถิติฟันธง้
เอ ย ค่าของเพิ่น
ลดระดับตาม
แน่นอนมากๆนะครับ
ลงมา
เอารุ่นเลขสุดท้ายครับ
ตั้ง สี่ร้อยห้าสิบคะแนน
โอ้โหเกือบทำหมู่บ้าน
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบหมู่บ้านห้าสิบห้า
มาเด้อขวัญเลย
มื้อนี้ห้าสิบสุดยอดมากๆครับ
อีกแล้วครับท่านครับกำลังผ่าน
โอ้ มือนำเทพแซมเนาะมือนำเทวดานะครับ
การกับ
บายต้าพันเปอร์เซ็นต์มื้อนี้มาในนามของน้องปกป้องชื่นมื่น
มัด ครับผม
ชื่นมื่น